ษาปีที่หนึ่งทับสี่เด็กหญิงรันรดาราชวังเมือง เด็กหญิงกมลธิดาอ่อนสร้อย ประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง เด็กชายภาคินมังคง เด็กชายปรมาศักดิ์บริบูรณ์กุลชัย ประถมศึกษาปีที่สองทับสอง เด็กชายณัฐกิจที่คำพรบรรเจิด เด็กหญิงณัฐธิดาทองคำเปลว ประถมศึกษาปีที่สองทับสาม เด็กหญิงประภาวรินทร์ขวัญคุ้ม เด็กหญิงณัฐกิตาตันสกุล ประถมศึกษาปีที่สองทับสี่เด็กหญิงภัทธิราศรีบุรินทร์ เด็กหญิงราลิตามุ่งกลางหาร ประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งเด็กชายณัฐวัฒน์บุญไทย ประถมศึกษาปีที่สามทับสอง เด็กหญิงสุภัสรามากคง เด็กหญิงสุทธิดาคำนงยิ้ว ประถมศึกษาปีที่สามทับสามเด็กชายณัฐพงษ์สวัสดิชัย เสียงปรบมือดังมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ เด็กหญิงสิริประภาอินจินดา ประถมศึกษาปีที่สามทับสี่เด็กหญิงธนิดาสามารถรำ เด็กหญิงอดิศราจอมชาติ ประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง เด็กชายวีรวัฒน์เกิดกุญชร เด็กชายพงตะวันปิยบุตร ประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เด็กชายอานนท์ทวานนท์ ประถมศึกษาปีที่สี่ทับสามเด็กหญิงพิมชยาพิลาทอง เด็กชายพุทธินาถมากวิเศษ ระดับชั้นป สี่ทับสี่ เด็กชายธีรวิทย์ว่องประชานุกูลป ห้าทับหนึ่ง เด็กหญิงณัฐนิชาเขื่อนเพชร เด็กหญิงวรฤทัยทวีพานิชกุลป ห้าทับสอง เด็กหญิงปนัดดาสองเผ่า เด็กหญิงณัฐวรัตน์วรรณสุขป ห้าทับสาม เด็กชายกิตพรนาบุญ เด็กหญิงณัฐนิชโสหอมป ห้าทับสี่ เด็กหญิงกฤชพันธ์นาภา เด็กหญิงพิชยาภาผาพิมพ์ป ห้าทับห้า ข้ามไปประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลยนะคะ เด็กหญิงพฤษพรวีระโห เด็กหญิงบุญสิตาอย่างบุญป หกทับสอง เด็กหญิงนายาดาสุวรรณรัตน์ เด็กหญิงกมลลักษณ์บุญมาป หกทับสาม เด็กหญิงชยานิตบุตรศรี เด็กหญิงทานวรินทร์หล่อสกุลป หกทับสี่ เด็กชายยศวริศคุ้มทรัพย์ เด็กหญิงเขมจิราปานีป หกทับห้า เด็กหญิงปฏิตาปัญญาบุญยรัตน์ และเด็กหญิงอธิชาภาคหุเรือนค่ะ ขอกราบขอบคุณท่านซิสเตอร์แสงเดือนมาลีรัตน์มากนะคะที่ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรกับนักเรียนในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะคุณครูณ กรจันยาสวัสดิ์ค่ะขึ้นมอบเกียรติบัตรนักเรียนการที่มีการเรียนภาษาอังกฤษนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็คือโปรแกรม ไอ พี นะคะ เกียรติบัตรใบแรกนะคะเป็นเกียรติบัตรนักเรียนที่ได้รับการเรียนภาษาอังกฤษอยู่ในระดับดีเด่น นะคะ Most Academic oh sorry Most มาอันดับสอง Best Academic Student นักเรียนที่มีผลการเรียนภาษาอังกฤษดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง เด็กชายณัฐวัฒน์ปัฏฐาวโร ประถมหนึ่งทับสองค่ะเด็กหญิงปริชยาศรีบริบูรณ์ สองทับหนึ่งค่ะ เด็กชายภาคินบำคง สองทับสองค่ะเด็กชายระรงชัยงามโชคชัย สามทับหนึ่งค่ะเด็กชายต้นน้ำชนวิริยานนท์ สามทับสองเด็กหญิงสุทธิดาคำโนนงิ้ว สี่ทับหนึ่ง เด็กหญิงณัฐประวีวงแก้ว สี่ทับสองเด็กชายศิรภพมีโภกิจ ห้าทับหนึ่งเด็กหญิงชยานิตมัทุรส ห้าทับสองเด็กหญิงชิตาพัฒน์ไคร่นุ่มกา และหกทับสองเด็กชายณัฐกิจคำขจรค่ะ ต่อไปเป็นเกียรติบัตรนักเรียนที่มีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษและพฤติกรรมในห้องเรียนดีขึ้น Most Improved Student ประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะเด็กชายกันตินันฟุกฟัก หนึ่งทับสองค่ะเด็กหญิงกรวรรณ ณ น่าน สองทับสองค่ะ เด็กหญิงชยานิตชัยประสิทธิ์ สามทับหนึ่งค่ะเด็กชายณัฐพัฒน์บูรณพานิช สามทับสองเด็กชายณัฐพลศรีบุญ สี่ทับหนึ่งเด็กชาย ปิติพัฒน์ธีรกิติยากร สี่ทับสอง เด็กหญิงรพัฒพรปาไพรี ห้าทับหนึ่ง เด็กชายภูมินทร์เสนารี ห้าทับสอง เด็กชายคุณานนท์ไมขุนทศ หกทับหนึ่ง เด็กชายพิชาภพจำปาน้อย และห้าทับสอง หกทับสองค่ะ ขอทานโทษค่ะ หกทับสอง เด็กชายจิรวัฒน์แสงเงินค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูบุรพรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะครูปณิดานะคะ รางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลนักเรียนเรียนดี คนที่ได้รับรางวัลนี้จะต้องได้รับนะคะผลการเรียน สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะมีทั้งหมดหกระดับชั้นด้วยกัน ต่อไปเป็นป หนึ่ง นะคะคนแรกเด็กชายณัฐวัฒน์ปัฏฐาวโรค่ะ เก่งมากเลยรู้สึกว่าได้รับสองรางวัลแล้วนะเนี่ย เดินเป๊ะมาก ต่อไปค่ะ เด็กชายรัชชานนท์ปุราชการ เด็กหญิงพิชชาแก้วมณีโชติ เด็กหญิงจินดารัตน์อุดมสุข เด็กหญิงไทยนรียาลบล้ำเลิศ เด็กหญิงปริยาพัฒน์แก้วทรัพย์ เด็กชายนิธิพัฒน์รุดมูลวุฒิ เด็กชายระดิษฐ์ไทยตระกูลพาณิชย์ เด็กหญิงปริชยาศรีบริบูรณ์ เด็กหญิงณัฐนิชากวินวัฒน์ไพศาล เด็กหญิงทิติรัตน์พินสาย ต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กชายภาคินบางคม เด็กชายณรงค์ชัยงามโชคชัย เด็กชายอภิชัยภูลสวัสดิ์ เด็กหญิงณัฐนิชาบรรพตเศรษฐ์ เด็กหญิงณัฐกฤตาตันสกุล เด็กหญิงลลิตามุ่งกลางหาร และเด็กหญิงพัทธีราศรีบุรินทร์ ต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงศศินภาศรีประวิทย์ เด็กชายณัฐพลสิงห์ใส เด็กชายณัฐวัฒน์บุญไทย เด็กหญิงนันทนัทรานรงค์ เด็กหญิงณัฐยาภัทรชัยพงศ์ เด็กชายชนาพัฒน์เปรมประเสริฐ เด็กหญิงณภัชชาชินบุตร เด็กชายณัฐพลรุ่งเรืองสินงาม เด็กหญิงสุภัสรามากคง เด็กชายอานกรเมืองแตง เด็กหญิงเขมิกาขยันการ เด็กหญิงกัญญาภัคเลิศรังสี เด็กชายวรพริศฉัตรทาน เด็กหญิงสุพัชชาศักดิ์ประสาน เด็กหญิงปุญญวิทย์เจตกร เด็กหญิงธนัญชนกพวงคำ และเด็กหญิงพิจักขณากะการตี ระดับต่อไปเป็นระดับประถมศึกษาปีที่สี่ เด็กชายธนพัฒน์วชิระวงศ์วัฒน์ เด็กชายณัฐชัยปัฏฐาวโร เด็กชายชนประกรณ์ระบาย เด็กหญิงธัญพรแรงสูงเนิน เด็กหญิงณัฐวีวงแก้ว เด็กชายศิรวิทย์เมืองมา เด็กชายอานนท์ทวานนท์ เด็กชายสุภกรแขนเกษม เด็กชายณัฐดนัยเกิดชื่น เด็กชายพุทธินาถราชวิเศษ และ เด็กหญิงสมิตยาสมบุญโต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กหญิงนิชาพัฒน์กองหัก เด็กชายบุญรกรเขตสมัคร เด็กหญิงวรฤทัยทวีพานิชกุล เด็กหญิงปุริมปรัชวิเศษชาติ เด็กหญิงณัฐนิชาเขื่อนเพชร เด็กหญิงพรพัฒน์บุญวัน เด็กหญิงพิมชยาทองงาม เด็กหญิงอภินันทนีรุ่งสุริยากร เด็กหญิงชยานิตมัทุรส เด็กหญิงณัฐกมลแพรศรี เด็กหญิงพิมรพัฒน์เสียงแจ่ม เด็กหญิงจันยพรแก้วทรัพย์ เด็กหญิงชมพูแพรเมียงกา เด็กหญิงนันพัฒน์รานรงค์ เด็กหญิงปีชยาศรีใส เด็กหญิงชิตาพัฒน์แคร่นุ่นกา เด็กหญิงณัฐวรรัตน์วรรณสุข เด็กชายชิสนุติดตติดติปนะ เด็กหญิงปนัดดาสอนเผ่า เด็กชายกิตพรนาบุญ เด็กชายธีรเดชช่วยงาน เด็กชายศิรวัฒน์ศรีบุรินทร์ เด็กชายนิติธรแก้วนิน เด็กหญิงกัญญาวีชัยเฮง เด็กหญิงปานิสราธนสุขสมบัติ และเด็กหญิงสิรินทร์อ่อนสะอาด ต่อไปเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงกัญญาพัฒน์พลอำนวย เด็กชายพิรภพศรีประวิตร เด็กชายจิรัตน์ชัยสิริ เด็กหญิงพฤษพรวีระโห เด็กชายพีรพัฒน์สุขประเสริฐ เด็กหญิงบุญศรีตาหยาดบุญ เด็กชายธีรนัยหมื่นไตร เด็กหญิงนันวทูสุขสวัสดิ์ เด็กหญิงพิชากรพรหมฉิน เด็กชายณัฐกฤษคำขจร เด็กหญิงณภัสวรรณกะถา เด็กหญิงพรณพัฒน์มณีแดง เด็กชายสุพนัทอยู่เจริญ เด็กชายทิติเดชแซ่กัว เด็กชายรณกฤษปานทอง เด็กหญิงณัฐนันท์เที่ยงธรรม เด็กชายชนทรัพย์ครองชื่น เด็กหญิงภัทรวดีอินปิน เด็กชายอนุชาขำวิไล เด็กชายจักรพงษ์ลำรางจา เด็กหญิงสิริพัฒน์สอนมากคง เด็กหญิงกมลลักษณ์บุญมา เด็กหญิงพิชามนศักดิ์ขี เด็กหญิงพานรินทร์ต่อสกุล เด็กชายธันปกรณ์ดอนแก้ว เด็กหญิงชนะประภาหนองว่า เด็กหญิงชนพัฒน์ชนภักดี เด็กชายธนพัฒน์กลมเกลียว เด็กหญิงอุรัสยาม่วงจีน เด็กหญิงชยานิตบุตรศรี เด็กหญิงประภัสสรช้างจันทร์ เด็กชายยศวริศคุ้มทรัพย์ เด็กชายประพลธนัยเกิดชื่น เด็กหญิงอุศนิสาวงเวชเสถียร เด็กชายชลฉัตรเหลืองสวัสดิ์ เด็กชายดิษยพัฒน์สุวรรณลอยล่อง เด็กหญิงณัชกมลดอนแก้ว เด็กหญิงวาติถีอื้อประสิทธิ์ เด็กหญิงปทิตาปัญญาบุญยรัตน์ และเด็กชายกนทีลีลาเสรีสกุลค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรายการ ที่นักเรียนได้รับรางวัลเรียนดี ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเกียรติบัตรใบที่สาม นักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรคนดีของเมรี่จะต้องได้รับเกียรติบัตรคนดีสีมอหนึ่งใบ และผลการเรียนดีอีกหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับรางวัลสองรางวัลนี้จะได้ใบที่สามซึ่งเป็นเกียรติบัตรที่มีชื่อว่าคนดีของเมรี่นะคะ ซึ่งมีนักเรียนรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะที่ได้รับรางวัล ชั้นป หนึ่งค่ะ เด็กหญิงพิชชาแก้วมณีโชติค่ะเก่งมาก วันนี้ได้สามใบเลยนะคะ เด็กหญิงจินดารัตน์อุดมสุข เด็กชายภาคินบางคง เด็กหญิงณัฐกฤตาตันสกุล เด็กหญิงลลิตาม่วงกลางหาร เด็กหญิงพัทธีราศรีบุรินทร์ เด็กชายณัฐวัฒน์บุญไทย เด็กหญิงสุภัสรามากคง เด็กชายพุทธินาถมาศวิเศษ เด็กชายอานนทวานนท์ เด็กเด็กชายพุทธินาถนาควิเศษขออภัยค่ะเด็กหญิงวรฤทัยทวีพานิชกุล เด็กหญิงณัฐนิชาเกิดเพชร เด็กหญิงณัฐวรรัตน์วรรณสุข เด็กหญิงปนัดตาสอนเผ่า เด็กชายกิตพรนาบูล เด็กหญิงปานิสราธนสุขสมบัติ เด็กหญิงสิรินทร์อ่อนสะอาด เด็กหญิงพฤษพรวีระโห เด็กหญิงบุญศรีตาอย่างบุญ เด็กหญิงกมลลักษณ์บุญมา เด็กหญิงทานวรินทร์ต่อสกุล เด็กหญิงชยานิตบุตรศรี เด็กชายยศวริศคุ้มทรัพย์ และเด็กหญิงปฏิตาปัญญาปุญญรัตน์ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอ กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการคุณครูนรากรจันยาสวัสดิ์นะคะ กล่าวขอบคุณท่านผู้ปกครองและปิดพิธีมอบเกียรติบัตรในวันนี้เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับในตัวแทนของโรงเรียนเมรี่อมาร์เกร็ตคอนแวนต์นะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่มีโอกาสในการร่วมแสดงความชื่นชมยินดีกับบุตรหลานของเราเนาะบุตรหลานของเราเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆนะครับ เป็นที่ชื่นชมยินดีที่เขามีความตั้งใจในการเรียน การได้รับสี่เกียรติบัตร สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยไม่ไม่ง่ายนะสำหรับการเรียนในปัจจุบัน เนื่องจากว่าอะไรเด็กยุคยุคนี้เป็นยุค Alpha เนาะ Generation Alpha เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีสื่อ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อม พร้อมที่จะดึงเขาเนี่ยออกนอกเส้นทางของการเรียนรู้เนาะแต่ต้องขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ดูแลแล้วก็ปลูกฝังพวกเขาในเรื่องของการเรียนนะครับ ขอโอกาสนี้แม่พระเมรี่อมาร์เกร็ตคอนแวนต์นะครับอวยพรครอบครัวของท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ